สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่ทนแล้วแฟนคลับเสรีพิศุทธ์โพสต์คลิปทำแบบนี้แฟนคลับเสรีพิศุทธ์ไม่ทนถ่ายคลิปเอาเสื้อทิ้งถังขยะลั่นหมดศรัทธาหลังบอกให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเผยชื่นชอบมานานแล้วทำให้เสียใจมากวันที่ 24 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอโดยมีเสื้อแขนสั้นสีขาวด้านหน้ามีรูปภาพชายในชุดตำรวจคล้ายหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งวางอยู่บนที่นอนโดยเสื้อตัวดังกล่าวมีตัวหนังสือสีแดงเขียนคำว่าเสรีพิศุทธ์สกรีนทับรูปภาพนั้นไว้ด้วยจากนั้นในคลิปได้มีการหยิบเสื้อตัวดังกล่าวแล้วค่อยๆถือไปทิ้งลงในถังขยะพร้อมทั้งใช้เท้าเหยียบถังขยะดังกล่าวด้วยหลังจากคลิปนี้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียปรากฏว่ามีผู้คนเข้ามาดูเป็นจำนวนมากและแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางโดยมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นผมก็เสื่อมศรัทธากับคนคนนี้จริงๆครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชัดเจนดีมากๆค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยถ่ายภาพคู่กับมันตอนนี้ลบทิ้งหมดแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอาไปเช็ดพื้นได้ประโยชน์ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสื้อวีรชนนะเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอุ๊ยเสียงพี่หนุ่มลอยมาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอาคำว่าวีรบุรุษมาอ้างตลอดคุณสู้คนเดียวเหรอคนที่เขาสู้และสละชีพล่ะถ้าทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงอย่ามาอ้างเลยคนที่เสียสละยิ่งกว่าคุณเขายังไม่อ้างเลยต่อมาผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวซึ่งยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์โดยพูดเพียงสั้นๆว่าเป็น FC ตัวยงของนายตำรวจคนดังกล่าวมานานแล้วโดยเฉพาะในการทำงานด้านการเมืองแต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการแสดงความคิดเห็นบอกให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านทำให้ตนเสียใจถึงกับหมดศรัทธาเลยทีเดียวจึงได้นำเสื้อที่ตนได้มาจากความศรัทธาและชื่นชมไปทิ้งขยะตามคลิปดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline.com ขอบคุณค่ะ